สวัสดีครับ คลิปนี้เบนก็จะมาแนะนำการทำสแนปให้ยาวๆนะครับ หลักการเลยนะครับ คือเท้าหลังต้องให้ลงน้ำหนักเบาๆนะครับ จะสังเกตว่าเท้าหลังเบนจะใช้แค่ปลายครับ ปลายนิ้วเท้านะครับ เห็นไหมครับ รู้สึกเหมือนยืนขาเดียวครับ ยืนขาหน้าขาเดียวลงน้ำหนักไว้นะครับ ดูเท้าหลังนะครับ จะใช้แค่ปลายเท้าในการค่อยๆลากนะครับ หมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ สะกิดนะครับ ดูจังหวะที่เบนทำการสแนปนะครับ เบนจะสะกิดให้ติดนะครับ พอติดปุ๊บค่อยๆลากนะครับ แตะทีละนิดไม่เป็นการกระแทกเข้าไปนะครับ พยายามหมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ทักหลังกับล้อมีผลมากนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดใครทำยังไม่ได้นะครับ